กฎหมายคุ้มครองผู้เช่าบ้านที่ผู้ให้เช่าและผู้เช่าบ้านควรจะรู้นะคะ 1. ห้ามเข้าที่พักของผู้เช่าโดยพลการ ผู้ให้เช่าไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในบ้าน คอนโด หรือห้องเช่าของผู้เช่า แม้ผู้เช่าจะค้างค่าเช่า หากมีการฝ่าฝืนอาจมีความผิดทางบุกรุกนะคะ จำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท 2. ห้ามปิดกั้นทางเข้า หรือใส่กุญแจล็อก แม้ผู้เช่าจะค้างค่าเช่า การกระทำเช่นนี้ผิดกฎหมาย ยกเว้นมีการระบุในสัญญาเช่านะคะ 3. ห้ามตัดไฟตัดน้ำเพื่อบีบให้ผู้เช่าย้ายออก เป็นการละเมิดสิทธิ์เว้นแต่มีการแจ้งยกเลิกสัญญา และให้เวลาย้ายออกตามสมควร หรือมีคำสั่งให้ขับไล่จากศาล 4. ห้ามไล่ผู้เช่าออกทันที หากเป็นสัญญารายเดือนขึ้นไป ต้องแจ้งให้ชำระค่าเช่าล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 15 วัน ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะ 5. การใช้เงินประกันและทรัพย์สินของผู้เช่า ผู้เช่าสามารถหักเงินประกันเป็นค่าเช่าค้างจ่ายได้นะคะ แต่ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเงินประกันเพิ่มเติม ส่วนทรัพย์สินของผู้เช่า ผู้ให้เช่าไม่มีสิทธิ์นำออก เว้นแต่มีข้อกำหนดในสัญญาเช่าค่ะ